ตอนนี้นะครับเราก็ได้เห็นแถลงการณ์อย่างเป็นทางการฉบับที่2แล้วนะครับของทาง กิจการร่วมค้านะซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ย หลายคนถามหาว่าตกลงแล้วทางจีนจะออกมา take action อะไรยังไงตอนนี้เขาออกมา take action อย่างเป็นทางการแล้ว ประเด็นที่น่าสนใจนะครับของแถลงการฉบับที่2เนี่ย มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ การบอกขั้นตอนการทำงานนะครับนอกจากเขาจะแสดงความเสียใจแล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วเนี่ย ประเด็นเนี่ยน่าสนใจเดี๋ยวผมมาชวนทุกคนลองฟังดูนะครับ ในแถลงการเนี่ยเขาบอกว่า เราขอยืนยันว่าการจัดซื้อวัสดุ และการก่อสร้างอาคาร เป็นไปตามข้อตกลงตามสัญญาโครงการ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามมาตรฐานทางวิศวกรรม และหลัก ปฏิบัติทางวิศวกรรมที่ดีอย่างเคร่งครัด แต่ว่าประโยคอีกอันนึงเนี่ย สำคัญครับเพราะมันไปเกี่ยวกับดราม่าของเรื่องเหล็ก เขาบอกว่า วัสดุก่อสร้างทั้งหมด จะได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการตรวจรับวัสดุแปลว่ามันมีคณะกรรมการตรวจรับวัสดุเธอ เหล็กเส้น ที่ถล่มแล้วเอาไปตรวจอะ ผ่านคณะกรรมการตรวจรับวัสดุ และ ต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดก่อนนำเข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างเพราะฉะนั้น ตึกทั้งหมด เหล็กทั้งหมด ผ่านคณะกรรมการ ก่อนเอาเข้าไปสร้าง และถูกตรวจก่อน อยู่แล้ว ผลตรวจอยู่ไหน คณะกรรมการที่เอาอุปกรณ์วัสดุ ให้ผู้รับเหมาเขาเข้าไปอ่ะ เซ็นรับนะ ถ้าเขียนแบบเนี้ยแปลว่ามันจะต้องมีหลักฐานในการเอาไปตรวจก่อนที่จะเอาไปสร้าง เพราะไม่งั้น ผู้รับเหมาเองก็ไม่ได้เงินนะถ้าเขาทำงานโดยที่ไม่ได้รับการตรวจรับอะนึกออกปะ แถลงการฉบับเนี้ยคือ รายละเอียดของหลักฐานชั้นดีคุณนาฉันถึงบอกแล้วไงว่า มันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เขาบอกมาท้ายบอกว่าให้ทุกคนอดใจรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอข้อสรุป ข้อเท็จจริงตามวิศวกรรมอย่างเป็นทางการนะคะ วิศวะ TikTok ต้องพักก่อนนะคะให้ทีมเขาไปจัดการก่อนนะคะ วิศวะ TikTok คือใครคือกูเองนะคะ เป็นฉันเป็นอะไรที่เป็นวิศวะทาง TikTok นะคะซึ่งไม่ได้เรียนมาก็ต้องพักก่อนนะคะอ่านตามแถลงการของเขาเดี๋ยวเรามาติดตามครับว่าตกลงแล้ว finally เรื่องราวผลตรวจสาเหตุของอาคารอันสวยงามที่ถล่มลงมาเกิดจากอะไรต้องรอติดตาม